สวัสดีครับ ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคขุนวาร์ปเพื่อหาเสมอครับ หลายคนนะเวลาที่กำลังโดนไล่อยู่อย่างเช่นหมากแดงในในรูปนี้นะครับ อันนี้ไม่เอานี่กองเชียร์ไม่สนใจนะครับเนี่ยหลายคนเวลาโดนไล่อยู่นะครับต้องการที่จะวาร์ปหนีครับวาร์ปหนียังไงให้เสมอนะครับคุณก็ต้องวาร์ปให้มันอับถูกไหมฮะอย่างเงี้ยเข้ารูปไล่หลังโคนเนี่ยถ้าคุณผู้ชมไม่เคยเห็นว่าไล่ยังไง ต้องไปดูในไลน์นะต้อง add ไลน์ Official ช่องเราในแอบขายนิดนึงนะ อย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูว่ามันตรงทีทีโคนไหมครับอย่างเงี้ยมันไม่ตรงใช่ไหมก็เดินโคนขึ้นไป พอเดินขึ้นโคนขึ้นไปในสถานีเสร็จขุนแดงมันไม่มีตาเดิมก็ต้องเดินตัวนี้ ตอนนี้เรายังไม่วาร์ปนะ แต่สตาร์ทเครื่องไว้ก่อน นี่ครับเขาใช้เบี้ยลงมา เราก็เดินโคนขึ้นไป ไม่ใช่โคนเดินขุนอ่ะเดินขุนขึ้นไป ทีนี้พอเขาลุกเนี่ย เมื่อกี้สตาร์ทเครื่องไว้แล้ว เครื่องต้องทำงานนะครับ คุณเอามือเนี่ยจับขุนไว้ก่อนทำท่าว่าจะไปตานี้นะ อันนี้อันนี้สมมุติว่าผมจับไว้ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาบ้าจี้เขาเขาไปลุกตานี้นะครับหมากรุกไทยกติกาว่า คือถ้าเรายังไม่ปล่อยมือเนี่ย เรามีสิทธิ์ว่าเราจะจะเดินตัวอื่นได้นะครับ เช่นขุนอยู่ตานี้เราเอ้ยเรามาวางตานี้แล้วปุ๊บปุ๊บมาเห็นไหมเปลี่ยนมาตานี้ครับ นี่คือเทคนิคขุนวาร์ปมันเร็วมากคุณต้องทำมาในแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีปุ๊บมาอย่างเงี้ยครับ กระชากตัวเองมาจากอีกที่นึงปุ๊บมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับไม่โดนลุกจนก็จะออกเสมอนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามแข่งขัน แล้วมีคนเสมอด้วยรูปบ้าๆบอๆแบบนี้มาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกไว้ เพราะงั้นเนี่ย คุณจะอยากจะกันขุนวาร์ปเนี่ยคุณต้องต้องมาตานี้ตาเดียว ไม่ว่าเขาจะเดินไปตาไหน ขึ้นบนลงล่างยังไงก็ลุกจนนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาไล่หลังโคนเนี่ย ก็ทำให้เป็นนิสัยอย่าไปลุกตานี้นะ เดี๋ยวจะเจอเทคนิคขุนวาร์ปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ชิ่งไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมคงหาบ้านผมแล้วก็เอาระเบิดมาปานะ เฮ้ยแต่เทคนิคนี้ใช้ได้จริง บ๊ายบายครับทุกคน